สวัสดีจ้า มื้อนี้พามากินกุ้งเผา แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ผักของเราก็ไม่มีเลยวันนี้ มีแต่แตงหน่อยนึง แตงเหลือจ้ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกัน ชอบที่สุดก็คือส่วนหัว มักแฮง โอ้ มันกุ้ง มาค่ะพี่น้อง มันกุ้ง มันกุ้ง ของโปรด โอ้ย ย่อย ย่อย ย่อยครับ ย่อย ตื่นขึ้นมาแล้วหิว นอนเพิ่งตื่นค่ะ ตื่นมาแล้วก็เซ่อนอน หิวทีนี้ น้ำจิ้มร้านนี้แบบเด็ด น้ำจิ้มหยดติ๊งๆ โอ้ เด็ดแฮง โอ้ย มักมันกุ้งแบบแข็งๆอ่ะ อันนี้มันเป็นมันกุ้งแบบบ่แข็งจ้ะ ถ้าแกะตัวใดออกมาเนี่ยเจอมันกุ้งแข็ง อุ้ย สวรรค์ เนื้อกุ้ง สวรรค์แรง ซื้อแบบสด โลนึง 200 เอ้ย 300 กว่าบาท แต่ถ้าซื้อแบบเนี้ย กล่องละ 200 ได้เจ็ดโต บ่คุ้มดอกจ้ะ แต่ว่าเราขี้คร้านตำน้ำจิ้มเอง มันก็คุ้มอยู่ อร่อย มันกุ้ง เมื่อกินไปก็เบิ่งรายการ เบิ่งรายการไป เบิ่งรายการเฮ็ดอาหารจ้ะ ติดแฮง ติด มาซีซั่นใดคือบ่พลาด บ่พลาดเลย กินเสร็จก็จะไปออกกำลังกาย รีบกินรีบไปออกกำลังกายจ้ะ หยดติ๋งติ๋ง ว่า เอาเก็บว่ามา มันกุ้งแตก อร่อย หากินมันกุ้งแข็งๆ ตาก็อยู่พุ้น ตาก็อยู่โทรทัศน์ ตาเราก็แนมทีวีไปจ้า หุย เจอมันกุ้งแข็ง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ปิดเสียงโทรทัศน์ไว้ เบิ่งแบบบ่ได้ยินเสียง บ่ฮู้เรื่อง อยากไปเบิ่งโทรทัศน์แล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า มาพอได้หยอก ได้คิดฮอด ได้คิดถึงกันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ